ครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ เมื่อนี้สิพามาชม องค์ท้าวเวสสุวัณโณนะครับ หรือในภาษาพราหมณ์ เรียก ว่าท้าวกุเวรนะครับ ในทางพุทธศาสนาท้าวไพรศพ เป็น อธิบดี แห่งอสูรหรือเจ้าแห่งผีทั้งหลายนะครับ โดยท้าวเวสสุวรรณ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลนะครับทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์นะครับ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกานะครับ ประทับทางทิศเหนือ มีอสูรลากศพหรือพูดผีปีศาจเป็นบริวารนะครับ ว่ากันวานะครับอาณาเขต ที่ท้าวเวส สุวรรณปกครองนะครับนั่น ท้าวเวสสุวรรณ ปกครอง ประทับทางทิศเหนือนะครับมีอสูรลากและพูดผีปีศาจเป็นบริวารนะครับ ว่ากันว่าอาณาเขตที่ ท้าวเวส สุวรรณปกครอง นั่นใหญ่มหาศาลนะครับและท้าวเวส ยังเป็น หัวหน้าของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่นะครับอันประกอบไปด้วยพระอินทร์นะครับปกครอง โลกด้านทิศตะวันออกนะครับ พระยมนะครับหรือท้าววิรุฬหกนะครับ ปกครองโลก ด้านทิศใต้ และพระวรุณหรือท้าววิรูปักษ์นะครับ ปกครองโลกด้านทิศตะวันตกนะครับ เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นเจ้าแห่งอสูร นะครับทรงอิทธิฤทธิอานุภาพมากนะครับคนไทยโบราณนิยม นำผ้ายันมาติดไว้ที่หัวเตียงหรือว่า บน หัวเปลนอนของเด็กนะครับเพื่อป้องกันพูดผีปีศาจนะครับ ที่สิมา ลำควานนะครับ ว่าให้เด็กได้นอนนะครับ หาก เพื่อนๆนะครับท่านใด สิบูชานะครับสำหรับองค์นี้นะครับองค์ที่ผมถืออยู่นี่นะครับ ก็ได้มาตะโดนแล้วครับ น่าจะเป็นปี55นะครับจำบ่ผิดนะครับ องค์นี้รุ่น มหาเศรษฐีมีแล้วรวยนะครับองค์นี้สวยงามนะครับ มหาเศรษฐีมีแล้วรวยนะครับรุ่นนี้ องค์ท้าวเวสรุ่นนี้เนื้อทองทิพย์นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์ ได้มาจากวัดนาคกลางนะครับ ถนนอิสรภาพนะครับ ถ้าเพื่อนๆ ที่ต้องการนะครับก็ไปหาติดต่อสอบถาม ทางวัดนาคกลาง เบิงนะครับ อาจสิหลงเหลืออยู่นะครับรุ่นนี้นะครับ สวยงามนะครับรุ่นนี้ ท้าวเวสสุวรรณองค์รุ่นนี้สวยงามนะครับ ส่วน เพื่อนๆที่ต้องการบูชาก็จะมีคาถาอยู่นะครับ ขั้นแรกก็ ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วก็ว่าอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวัณโณมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวัณโณจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสะพุทธังอะอรหังพุทโธท้าวเวสสุวัณโณนะโมพุทธายะนะครับจดทันไหมครับเพื่อนๆนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับคาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวัณโณนะครับ อิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวัณโณมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวัณโณจตุมหาราชิกายักขพันตาภัทภูริโตเวสสพุสะพุทธัง อรหังพุทโธท้าวเวสสุวัณโณนะโมพุทธายะนะครับซึ่งเป็นคาถาบูชาองค์ท้าวเวสสุวัณโณนะครับ สำหรับผมก็ สวดบูชาท่านทุกๆมื้อทุกวันนะครับ บ่เคยขาดนะครับ ใครมีบูชาไว้ก็ ซึ่งเป็นเทพแห่งเจ้าแห่งทรัพย์นะครับองค์ท้าวเวสสุวัณโณนะครับ เทพเจ้าแห่งทรัพย์นะครับ เพื่อนๆต้องการสิหาบูชาก็ มีนะครับแวะไปดูเบิงอาจสิเหลือนะครับรุ่นนี้สำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่วัดนากลางนะครับ รุ่นนี้ผมได้มาแต่ปีนู้นแต่คนสร้างตั้งแต่ปี 2555นะครับรุ่นนี้นะครับชื่อรุ่นว่า มหาเศรษฐีมีแล้วรวยนะครับรุ่นนี้นะครับ ดูนะครับ องค์ท่านสวยงามนะครับ ถือกระบองหน้าเกงขามนะครับองค์ท้าวเวสสุวัณโณนะครับ มีไว้บูชา ประจำบ้านเรือนก็ป้องกันภูตผีปีศาจ พวกคุณไสยยังนะครับป้องกันได้นะครับเพื่อนๆ ก็ มีหลายแห่งหลายวัดนะครับสร้างกันแล้วแต่ เฮาสิไป นับถือหรือว่าศรัทธาต่อ วัดนั้นๆไปนะครับตามแต่ เพื่อนๆที่อยาก ไปบูชามา ถือครองนะครับหรือว่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล นะครับแก่ ครอบครัวนะครับ เบิ่งนะครับดูเต็มๆนะครับ ด้านหลังก็จะมีโบโคดด้วยครับด้าน นี้นะครับ เบิ่งนะครับ ท้าวเวสสุวัณโณนะครับ สวยงามนะครับ ไปแวะหา มาเซาหรือเช่ามาบูชาหรือว่ามา ไว้ ในบ้านนี้เลื่อนนะครับ เพื่อป้องกันภูตผีปีศาจได้นะครับเพื่อนๆ อีกความเชื่อหนึ่งก็ถือว่า บ้านใดเฮือนใดที่เพิ่นมีเด็กเนาะครับ มันเพิ่นก็สิว่าเด็กน้อยสิเกรงกลัวนะครับสิร้องแน่นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ แต่ว่าผมว่าเพิ่นก็ดูแล ปกครองคุ้มครองดีนะครับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับ สวยงามครับองค์นี้เลี่ยมแล้วนะครับเลี่ยมตะโดนแล้วครับเพื่อนๆ เอามาให้ชมเบิ่งครับเนาะมื้อนี้ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับสีเหลืองทองนะครับเนื้อทองทิพย์กลาม สวยสวยจริงครับ เลี่ยมมาหลายปีแล้วครับ ด้านหลังก็สวยงามนะครับ สำหรับมื้อคลิปนี้ก็ขอ ลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆติดตามคลิปหน้าต่อไปนะครับสวัสดีครับ